อ่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับเราอยู่ที่ เอ่อที่โยโย่อะไร อ่าโยโย่แลนด์นะครับเดี๋ยววันนี้ จะเที่ยวโยโย่แลนด์กันเนาะอ่า ไปเดี๋ยวไว้เดี๋ยวเราจะไปเล่นเครื่องเล่นกันนะครับ อ่านะครับสองหนุ่มนะครับ โบกมือหน่อยแล้ว โบกมือโบกมืออ่า โอเค อ่าเดี๋ยวต่อไปนะครับเดี๋ยวไปล่องแก่งต่อนะครับอ่า
เล่นอันนี้แต่จะเล่นอีกไดโนเสาร์
อ่าได้ได้ได้
คนอีก
โอเค
เดี๋ยวไปฉี่ก่อนเดี๋ยวเราเล่นอีกไดโนเสาร์
เออ
ไม่ฉี่ฉี่นะ
ได้เดี๋ยวล่องแก่งก่อนนะครับอ่าล่องแก่งให้เสร็จก่อน อ่าพี่พู่กันกับดีไซน์นะครับ ลงเรือแล้วนะครับ ดูสิโอ้โหวันนี้คนเยอะมากนะครับ อ่า ไปแล้วครับพี่พู่กันกับดีไซน์ โอ้โห ค่อยๆเรือค่อยๆวิ่งไปนะครับ อ้าวขึ้นมาแล้วนะครับที่พู่กันกับดีไซน์ อ่า อ้าวลงมาแล้ว โอ้สองหนุ่มนะครับ ได้ ประสบการณ์ในการ ล่องเรือนะครับล่องแก่ง เอ่อแต่ว่ามันไปช้าๆ เอ่อ อ่าชูมือหน่อยแล้ว ชูมือหน่อยชูมือสองนิ้วสองนิ้วเออ เออ อ้าวโอ้โหมาแล้วได้นั่งข้างหน้าด้วยโอ้โห เออ อ่าอ้าวสองหนุ่ม โอ้นั่งข้างหน้าเลย โอ้ พี่พู่กันสู้ไหมอ่าจะชูสองมือโอเคสู้ๆดีไซน์สู้ๆนะเออ โอ้โหไปแล้ว อ่า ขึ้นไปแล้วนะครับ อ่าวนมาแล้ว <laughs> โอ้ อ่า แหมวนมาแล้วนะครับแม่พี่พู่กันกับดีไซน์นะครับ อ่ามารอบที่สามแล้ว หมดรอบแล้วนะครับอ่า อ่าตอนนี้พี่พู่กันนะครับกับดีไซน์นะครับอ่า ได้เล่น มังกรบินนะครับโอ้โห อ่า เด็กๆน่าจะชอบนะครับมังกรบินนะฮะ อ่าหมุนได้หมุนได้หมุนได้เปล่า อ่า อ่าเดี๋ยวเราจะ อ่าเดี๋ยวไปยิงไดโนเสาร์กันเดี๋ยวเราจะเข้าไปกันแล้วข้างในนะครับอ่า เข้าไปยิงไดโนเสาร์นะครับที่ ซีคอนสแควร์นะครับ อ่าบรรยากาศ บรรยากาศภายในนะครับตอนนี้ อ่า พี่พู่กันกับพี่ดีไซน์นะครับ นั่งเป็นแถวที่หนึ่งนะครับอ่านี่ ได้ที่นั่งหน้าสุดด้วย โอ้ยิงไดโนเสาร์กันใหญ่เลยตอนนี้นะครับอ่าครับเจอไดโนเสาร์ตัวแรกแล้ว อ่าโอ้นี่นะครับตัวแรกนะครับโดนยิงไปแล้วนะครับ อ่า เข้ามาดูข้างในต่อนะครับ อ่ามาเจออ่ากระพริบตาด้วยนะครับนี่ ไดโนเสาร์ตัวที่สองนะครับ อ่า ตัวที่สองพันธุ์อะไรมาดูกันต่อไป โอ้ตัวที่สามนะครับ อ่าพันธุ์นี้ชื่ออะไรนะ อ๋อไทรราทอปนะครับโอ้โหนะครับไทรราทอปนะครับ อ่าแล้วก็มีอันนี้อะไร โอ้โห แรปเตอร์หรือเปล่าเนี่ยโอ้โหขยับอ่าเนี่ย อันนี้แรปเตอร์หรือเปล่าอ่า นะครับตัวนี้นะครับไม่แน่ใจว่าใช่ แรปเตอร์หรือเปล่านะครับ โอ้โหตอนนี้ อ่ายิงใหญ่เลยนะครับตอนนี้ แหมบรรยากาศของการยิงไดโนเสาร์นะครับ เออ พี่พู่กันกับพี่ดีไซน์นะครับอ่าตอนนี้ กำลังจะครบ รอบแรกนะครับตอนนี้เราก็จะ ออกกลับมานะครับ อ่าครบหนึ่งรอบแล้วนะครับรอบแรกโอ้โหสุดยอดมากนะ
ตอนนี้เรามาอยู่ในรถไฟกันแล้วครับ
อ่าเราจะ
ยังไม่ได้พูดเลย
อ่าจะไปไหนครับ
ตอนนี้เราเข้าพัก
อ่าเดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟ
ใช่
เออนั่งรถไฟไปรอบๆกัน อ่า
ไปดูนั่นดูนั่นเฮ้ยมันมีเมืองเลยดูป๊าป๊าช่วยดูนั่นหน่อย
อ่านะครับรถไฟกำลัง ออกเดินทางนะครับ โอ้โหผ่านอุโมงค์แรกนะครับตอนนี้ อ่าเป็นไงครับพี่พู่กันกับดีไซน์นี่เรา
ก็จะไม่ได้เล่นบ้านบอลเลยเพราะว่า
อ่าเดี๋ยวค่อยไปเล่นบ้านบอลนะครับตอนนี้ ได้ตอนนี้เรา ได้ ตอนนี้นั่งรถไฟก่อนนะครับนั่งรถไฟ เออโอ้มีบ้านบอลด้วยครับ นี่ โอ้ยรอด นะครับตอนนี้เราลอด สนามเด็กเล่นแล้วนะครับ อ่า อ่า นะครับ ผ่าน ตอนนี้มาโอ้โหทางด้าน อุโมงค์ไดโนเสาร์ ที่ เด็กๆนะครับจะมา ค้นหาในทรายกันนะครับสร้างไดโนเสาร์อ่า พี่พู่กันกับดีไซน์นะครับ อ่านั่งรถไฟโอ้เรามา ลอดอุโมงค์นะครับมืดตึ๊บเลย นะครับ อ่า อ่านี่ดินแดนของ ดินแดนซาฟารีใช่ไหมเออดินแดนซาฟารี โอ้ โอ้ มีมีไฟ โอ้โห อ่าไฟแวบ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 เลย เป็นอุโมงค์ซาฟาซาฟารีดูดิ เฮ้ยตัวอะไรนนขยับได้ด้วยเห็นปะนนเออตัวอะไรนนขยับได้ด้วย นน เห็นป่ะ ตัวอะไรยีราฟใช่ป่ะ เออมียีราฟด้วยเห็นป่ะ อ่า โอ้ <laughs> มียีราฟ ขยับหน้าได้ด้วยเห็นป่ะ แล้วตัวอะไรต่อนู่นดูดิตัวอะไร อ่า
ขยับได้ไปดูตัวขยับได้
เออ
มีจระเข้ด้วย
อันนี้เขาเรียกว่าดินแดนซาฟารีอ่า เออสวนสวนสัตว์สวนสัตว์ อ่า จระเข้เหรอจระเข้นี่น่ารักเชียว นี่โอ้ เออตรงนี้มีม้าลายด้วย นั่งลงนั่งลงอย่าอย่ายืนอย่ายืนอย่ายืน อ่าสิงโตตรงนู้น เสียงคำรามของสิงโตนะครับ อ่า นี่นี่นี่มาดูฝั่งขวาลูกนี่นี่นี่
สิงโตขยับได้
อ่า
สิงโตขยับได้
อ่า อ่าสิงโตโอ้โห เออ เห็นแล้วป้าเห็นแล้วเมื่อกี้ เออ อ่า อ่า พี่โยโย่ อ่าเดี๋ยวเรากำลังจะออกนะครับ อ่าเดี๋ยวเราออกมาที่เดิมแล้ว อ่ากลับมาสู่ที่เดิมนะครับ อ่าเป็นคนขับ รถนะครับ มาแล้ว มาแล้วครับขบวนรถไฟ พี่พู่กันกับพี่ดีไซน์เป็นคนขับนะครับขบวนที่สาม อ่าขบวนที่สาม อันนี้มีนี่มีหุ่น มีหุ่นด้วยแล้วก็เอาละครับมุดมาตรงนี้มีอะไรเอ่ย
มีศพ
โอ้โอ้นี่มีศพ ศพพลิกด้วยนะครับอ่าอายืนโอ้นี่เห็นไหม โอ้โห อ่าไปเดินไปดูต่อ อ่าไปค่อยๆเดินไปเลย
ตาเวอร์
อ่าเดินเข้าไปครับโอ้อ้าวค่อยๆเดินไปดู
ลิฟต์ด้วย
ว้าว กลัวไหม
หัว หัว
เอออ่าไปเดินไปดูดิ
มีคนตาม
ปึ๊บโอ้
ตัว
โอ้นุ่น ดูสิมี โลงศพด้วย เออ ดับไปแล้วมองทางไม่เห็นเลย เอาแล้วครับ
ว่าจะให้ตรง
เดินตรงเข้ามา อ่าค่อยๆค่อยๆค่อยๆตามมาป้ามาโอ้โห นี่มีไฟตรงนี้ด้วย ตรงนี้มันคืออะไรเหยียบได้ปะเนี่ยอ้าวเหยียบได้ อ่าขึ้นมายืนได้เลยลูกขึ้นมายืนกลางไฟเลยโอ้โห อันนี้เป็นพื้นต่างระ นี่ ห้องนี้ มีกดปุ่มทำลายห้องนี้ด้วยมาดูนี่โอ้โห อ๋อมีกดปุ่มทำลายด้วย โอ้ อ่า อ่าพวก อ่าแล้วครับออกแล้ว อ่านะครับเดี๋ยวจะเดินทางกลับแล้วนะครับสองหนุ่มวันนี้ เที่ยวจนหมดแรงแล้ว เหนื่อยทั้งคู่วันนี้นะครับ